สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะร้านดินเกาหลีราคาถูกของเรานะคะ ที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านะคะ เต้กำลังใช้เครื่องมือของทางร้านของเราที่สั่ง pre-order มานะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งได้นะคะ อันนี้เต้กำลังเกลี่ยหน้าแมวนะคะ ที่เป็นเหมือนรอยนิ้วมือนะคะ ให้ตัวแมวหน้าแมวของเราเนี่ยค่ะ smooth นะคะ แล้วก็คัดตรงช่วงลำคอ พอเวลาปั้นไปอาจจะคอแมวอาจจะหายไปนะคะ นี่ก็จะเป็นคลื่นๆ แล้วก็ตรงตรงปากเขาอาจจะไม่ชัดนะ เส้นแมวก็จะมีปาก เราก็ใช้ตัวนี้กดเข้าไปกึกกึกกึกแห่มาร์กจมูกอาจจะมีเบี้ยวมือไปโดนบ้าง ก็ใช้เครื่องมือตัวนี้ กดรูปทรงนะคะ ขึ้นมา คุยกันซะเพลิน เดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้รู้จักถึงอุปกรณ์ตัวนี้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ตัวนี้เคยลงราคาไว้แล้ว ลงรูปให้ดู แล้วก็สินค้ามาถึงแล้ว แล้วก็มีลูกค้าสั่งไปคนหนึ่งนะคะ ก็อุปกรณ์ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ปั้นนะคะ มีทั้งหมดหกชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีในด้ามของเขาเนี่ยจะใช้ได้ใช้งานได้สองหัวนะคะ รวมเป็นทั้งหมดหกชิ้นใช้ได้สิบสองหัวการใช้งาน เป็นเนื้อสแตนเลสนะคะ อย่างดี เหมาะสำหรับงานปั้นทุกอย่างที่ต้องการความรายละเอียด งานปั้นจิ๋ว งานปั้นต่างๆ คือมีตัวเนี้ยจบ ไม่ว่าจะเป็นเจาะรูทำปาก เชื่อมงาน เกลี่ยงาน ลบรอยนิ้วมือนะคะ คุ้มค่ามาก แล้วก็ที่สำคัญเขาเป็นสแตนเลส ไม่เป็นสนิม เขาก็จะไม่ติดเนื้อดินนะคะ เวลาปั้นกดอะไรเข้าไปเนี่ย เขาไม่กินเนื้อดินขึ้นมา ก็จะช่วยเกลี่ย ช่วยให้งานของเราเนี่ย smooth เข้าได้ทุกซอกทุกมุมนะคะ เป็นตัวช่วยงานปั้นสำหรับนักนักปั้นอาชีพ อันนี้แนะนำใครสนใจนะคะ ลองลองถามมา อันนี้เอามาอวดนะ เป็นสินค้า เอ่อ item ใหม่ของทางร้าน เป็น pre-order นะคะ สั่งกันได้ ตัวนี้จบไป มีอันนึง น่าสนใจ เขาเรียกว่าสีพาสเทลนะคะ อันนี้ทางร้านที่เต้เอามาขายจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ สีกับ สิบสอง สี แต่วันนี้เอา ยี่สิบสี่ สีมาให้ดูกันก่อนนะมาดูกันวับเหมือนในเพจถ้าปั้นของเมืองนอกเขาเขาก็จะใช้สำหรับงานปั้นจิ๋วหรืองานที่อยากจะตกแต่งหน้าให้ตุ๊กตานะคะ ก็จะมีอันนี้เป็น ยี่สิบสี่ สีก็คือ จะเรียงกัน อันนี้เดี๋ยวเต้จะมาปัดแก้มแมวให้มันชมพู เมื่อกี้เมื่อกี้ลอง test ดูไปแล้ว นิดนึงก็คือแก้มแมวจะเป็นสีชมพูนะคะเนี่ยไม่เลือนหาย มีไว้สำหรับอะไรสำหรับแต่งหน้าหรือว่าทำสีคุกกี้ขนมเค้กให้มันให้มันเหมือนจริงอะค่ะนี่เต้ก็จะ ทำแก้มให้แมวสุขภาพดีอมชมพู อันนี้เขาเรียกสีพาสเทลนะคะ เหมาะสำหรับ นะแก้มแดงขึ้นมาละ เหมาะสำหรับ ทำให้งานสมจริง พวกที่ปั้นอาหารอะ หรือขนมปังอะค่ะ แนะนำหรือว่าจะเอาไปแต่งหน้าตุ๊กตาก็ได้ เพราะว่าสีนี้เอาไปอบได้แล้วสีเขาจะจะทนนะคะ อยู่ได้นานก็คือสามารถใช้คู่กับงานโพลิเมอร์ งานปั้นจิ๋ว งานแต่งหน้าตุ๊กตา นี่คือสีพาสเทลนะคะ ทางร้านของเราก็รับ pre-order ด้วยใครสนใจก็ทัก inbox มา อยากดู feedback ว่ามีลูกค้าสนใจไหม แล้วเดี๋ยวจะทำลงในอัลบั้มสินค้า pre-order ให้นะคะ อันนี้ก็ ภูมิใจนำเสนอเนาะ โอเค ก็ ยังรับ pre-order อยู่สำหรับตัวนี้นะคะ ปรับราคาลงเพราะว่าเต้ซื้อเวลาสั่งก็จะสั่งเยอะก็ pre-order ในราคาที่ถูกลงนะคะ เพราะตอนนี้ เอ่อเราสั่งทีละเยอะ ใครสนใจจะสั่งมาพ่วงด้วยก็ได้นะคะ ก็ pre-order ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทเป็นหัวใหญ่นะคะ การทำงานของเขาคืออะไร คล้ายๆกับเครื่องมือสแตนเลส แต่ตัวเนี้ยมันมันช่วยเอ่อในเรื่องการทำงานที่ ช่วยในเรื่องการดัดรูปทรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือบางทีแมวเราอะเราปั้นมากลมๆ เราอาจจะมือเราอาจจะ ใหญ่เกินไปที่เราจะปั้นให้หน้าแมวเขาเป็นรูปทรงค่ะ ไอตัวเนี้ยก็จะช่วย ให้แมวเราเนี่ย แมวเขาอาจจะหน้าบานๆใช่ไหมคะ เนี่ยก็จะช่วยเกลี่ย ให้เนื้อให้ให้หน้าแมวเรา smooth อะค่ะ เป็นเป็นรูปทรง anatomy หน้าแมวมากขึ้น คือตัวตัว ตัว ที่เป็นสแตนเลสก็ช่วยคัด ให้หน้าเขาชัด แต่ตัวนี้ช่วยให้งาน smooth ก็คือ ใช้ควบคู่กันไปอะค่ะ เวลาเราปั้นบ่อยๆอะเราจะรู้ว่าเครื่องมือตัวไหนมันจะเหมาะสม อย่างเงี้ยเรากดไปอะมันเป็นรอยนิ้วมืออะเห็นไหมคะ เป็นรอยขึ้นๆเราก็ใช้อันเนี้ยค่ะ ค่อยๆเกลี่ย อันนี้จะช่วยในเรื่องแบบเข้ามุม แล้วก็เอาตัวนี้มาช่วย ลูบเห็นไหมคะ รอยนิ้วมือเขาก็จะจางลง ก็ลองดูนะคะ ตามตามการใช้งาน โอเคค่ะ วันนี้ก็มารีวิวอวดของเบาๆเนาะ เป็น item ของทางร้านที่มีมาใหม่ ก็จะมีสีพาสเทล แล้วก็มีอุปกรณ์ปั้น หก ชิ้น หัวสแตนเลส หก ชิ้นใช้ได้ สิบสอง หัวการใช้งาน แล้วก็แม่ เอ่อ อุปกรณ์ปั้นซิลิโคน ห้า ชิ้นนะคะ ห้า ชิ้น ห้า หัว แล้วก็สีพาสเทลอันนี้ นะคะ สาม ชิ้น item ใหม่สำหรับงานปั้น เหมาะสมสำหรับงานปั้นดินโพลิเมอร์ แต่อุปกรณ์ปั้นเนี้ยก็ใช้ได้ กับทุกงาน ปั้น ใช้ได้กับงาน ดินต่างๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับการรีวิวหรือว่า สินค้าอะไรใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย